อ่ะ โอเคนะ
พร้อมไหม
โอเคค่ะอาร์ตี้
จ๋า
เข้าเรื่องเลยเนาะ
ครับผม
อ่ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นดราม่าที่โอ๊ยนานแล้วล่ะ
ตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ
อ่าใช่
ค่ะ
มีอะไรอยากจะพูดไหม
อ่าเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว
ค่ะ
ก็
ถามแล้ว
เรื่องก็ผ่านมานานแล้วทุกอย่างก็มันก็จะจบแล้วก็ขอพูดเท่านี้ไม่อยากเอ่ยถึงบุคคลที่สามครับก็ถ้าถามในมุมส่วนตัวผมทุกวันนี้
อืม
happy มีความสุขครับ
อืม ถามสถานะได้ไหมคะว่าตอนนี้คือโสดสนิทคือ
อ่า
มีอะไร
อีกนิดนึงครับอีกนิดนึง
อ่ะ
อ่า
ใช่ครับอีกนิดนึง
ยังไม่จบ
แสดงว่าเรื่องหย่า
ไม่ ได้หย่า
เอ่อ เร็วๆนี้ครับบอกได้แค่นี้ครับใช่
อันนี้คือเรานัดกันเรียบร้อยแล้วว่าจะไป
เดี๋ยวไม่ขอบอกดีกว่าครับผมใช่ครับใช่
ค่ะ รอยสักคะยังไงคะ
ก็เหลืออีกประมาณรอบสองรอบนี่แหละครับ
อ่า
ใช่ฮะ
จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ทุกอย่างแล้ว
จริงๆงานแก้มันก็ไม่ได้100%นะครับก็เอาเท่าที่ตัวเราไหวที่ช่างไหวอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
ค่ะ อืม
ใช่ครับ
อันนี้คือ ตั้งใจจะลบ ให้
ให้หมดเลยใช่ไหมคะ
หมดเลยใช่ไหมคะลูก
อืมใช่ครับใช่ครับเพราะว่าโจทย์ที่ได้รับมาก็คือถ้าเป็นแบบใหม่ได้เลยอะไรเงี้ยมันก็จะดีอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วสุดท้ายก็อยู่ที่ร่างกายของตัวผมเองครับว่าจะไหวแค่ไหน
ของเก่า
ใช่ครับ
ว่าลบมันเจ็บกว่าใช่ไหม
ถ้าลบโดยเลเซอร์จะเจ็บกว่าครับก็เลยเลือกที่จะ
เปลี่ยนลายอ่ะ
ใช่ครับใช่ก็คือทั่วไปที่เขาทำกันนะครับทับ
ปิดปิดปิด
สักทับไป
ทับไปอะไรเงี้ยแก้ลายอะไรเงี้ย
แก้ลายอะไรใดๆ
ไปแก้เป็นลายอะไรคะ
เอ่อได้ลายเป็นกอริลลาใช่ฮะ
อ่าทำไมถึงเป็นกอริลลาคะ
เพราะว่าด้วยความที่ว่าของเดิมเนี่ยสีเป็นสีใช่ไหมครับแล้วด้วยความที่ความเป็นเนื้อสีเนี่ยอันนี้เราก็เห็นช่างเขาบอกมาด้วยความที่มันเนื้อสีมันต้องย้ำให้สีมันสวย
ค่ะ อ่า อืม
แล้วพอมันเป็นงานใหม่ทับเข้าไปเนี่ยเหมือน เนื้อมันด้านแล้วอะครับมันก็เลยต้องกดทับเข้าไปอีกแล้วยิ่งต้องใช้สีดำแล้วก็ย้ำหลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ อืม
มันก็เลย เจ็บแล้วก็เลยหายซ่าเลยครับ
อ่า
ใช่จ้า
มันไม่ได้มีความหมายอะไร
ไม่มีความหมายอะไรครับความหมายไม่มีเลยครับแค่ว่า
ไม่ได้ลงสีดำ
แค่มันเป็นสีดำช่างเขาก็เลยหาโจทย์มาแค่นี้ครับ
คือที่ช่างมีไม่กี่ตัวเลือก
เราได้เรียนรู้กับการสักครั้งนี้ยังไงบ้างสักแล้วต้องมาลบด้วยปัญหาที่เกิดขึ้น
ก็เคยได้ยินบ่อยครับตั้งแต่เด็กยันโตไม่หรือว่าจะเป็นคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมมองว่าไม่
ค่ะ
การสักทับไม่จำเป็นจะต้องมีอดีตที่ฝังใจหรืออะไรเงี้ยบางคน มันไม่สวยแล้วก็อยากจะเปลี่ยนตามยุคตามสมัยเพราะว่ารอยสักมันก็ มีลายใหม่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นธรรมดาครับ
พี่ขออนุญาตถามถึงสภาพจิตใจหน่อยได้ไหมเกี่ยวกับดราม่าที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันก็นานแล้วแต่เราก็ไม่ได้ออกมาพูดเลยอะไรอย่างนั้นนะ
ได้ครับ ครับ ครับ
กระแสค่อนข้างแรงอะไรเงี้ยที่เราเป็นยังไง
ณตอนนั้น
สภาพจิตใจณตอนนี้หรือตอนนู้น
บ้าง
เอาตอนนี้เอาตอนนี้เอาตอนนี้ค่ะ
เอาตอนนี้
ตอนเอาจริงๆแล้ว ตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
สภาพจิตใจผมโอเคมากผมเพราะว่าผมได้กลับ ไปอยู่กับครอบครัว
อืม
คือครอบครัวเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือที่ที่เรามีความสุขที่สุด
เป็น safe zone เนาะ
ใช่ครับใช่แล้วเราก็อยู่มาด้วยการที่คนอาจจะคิดว่าเออตัวเราแบบเศร้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งผมก็คือพูดไปเขาก็ไม่เชื่อเราก็ได้แต่บอกว่าเราไม่เป็นไรเรามีความสุขที่ได้กลับมาอยู่บ้านได้อยู่กับพ่อกับแม่ได้อยู่กับหมาแค่เนี้ยผมก็มีความสุขแล้วแล้วก็อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆจนก็ค่อยๆกลับมาทำงานใช่
มีน้ำตาไหมคะ
ผมส่วนตัวผมเหรอครับไม่มีครับ
อืม
ใช่ครับใช่ใช่
ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายได้แค่ไหนแล้วอะคะ
จริงๆตอนนี้ตั้งแต่ที่ปลายปีที่แล้วมันก็ไม่มีอะไรอะครับใช่ผมก็ใช้ชีวิตของผมปกติก็คือต่างคนต่างใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แค่ว่า
มันต้องมีคนกลางไหมอ่ะ
มีคนกลางไหมเหรอครับมีครับมีครับ
ในการเคลียร์
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
คือหลายคนค่อนข้างตกใจเพราะว่ามันแบบอุ้ยโพสต์โซเชียลอะไรใดๆ
จริงๆมันมีช่วงที่แบบ
ใช่ใช่ผม
มันค่อนข้างรุนแรงอะค่ะตอนนั้นมันเป็นแบบ
จริงๆผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ มีที่บ้านเนี่ยแหละครับบอกพอบอกเสร็จแต่ว่าผมก็บอกว่าไม่ต้องอ่านให้ผมฟังผมไม่ได้อยากรับรู้คือเราอยากพักสมองอยากจะพักทุกอย่างอะไรเงี้ยผมก็ตัดสินใจไม่เล่นโซเชียลแบบเป็นเดือนนะครับเหมือนแบบอยู่กับตัวเองอยากจะลองไม่เล่นโซเชียลดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งมันมีความสุขมากใช่ครับ
มันมีช่วงที่แย่ที่สุดไหมคะแบบว่า
อย่างที่
ผมมองว่าไม่แย่ครับสำหรับตัวผมผมว่า
ดิ่งแบบนอยแบบเสียใจ
อ๋อไม่ผมไม่เลยผมถึงอย่างที่บอกครับผม มีความสุขมากใช่ครับ
อะไรทำให้อาร์ตี้แบบรู้สึกว่าเออไม่ต้องไปเศร้ากับมัน
มันจะมีประเด็น
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ เรา ไม่รู้เนี่ยผมมันบอกไม่ถูกมันก็คือโอเคแหละปัญหามันเป็นของคนสองคนใช่ไหมครับแต่แบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคนก็เลยมองว่าแบบมันกระทบจิตใจเราไหมอะไรเงี้ยซึ่งณตอนนั้นมันไม่ได้กระทบเพราะว่าเราเลือกที่จะออกมาอะไรเงี้ยครับใช่
เราอยากเดินหน้า
ใช่พอทุกอย่างมันถูกแบบต่างคนต่างเดินกันแล้วอะไรเงี้ยเราก็ เดินไปอนาคตแค่นั้นเองครับใช่
อาร์ตี้พี่ขอโทษนะค่ะขออนุญาตถามมันมีประเด็นที่เราบอกว่าเราทิ้งภาระทิ้งหนี้สินไหมอะไรอย่าง
เขาขออนุญาต ทิ้งภาระ ไว้ให้เขา
อ๋ออันนี้ผมไม่ขอตอบดีกว่าครับให้เป็นของภายในเอาละกันใช่ครับ
เงี้ย
แต่
แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรครับใช่ครับ
ก็คือเราก็เคลียร์ไปทีละเรื่องที่มีปัญหาไปแล้ว
ใช่ใช่บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาครับด้วยความที่ว่า หลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามคือซึ่งมันเรื่องมันก็นานมาแล้วอะไรเงี้ย มันก็ค่อยๆค่อยๆเป็นใช่
ก็คือสรุปตอนณตอนนี้ยังเคลียร์กันไม่ยังไม่เด็ดขาดยังไม่เสร็จใช่ไหม
ไม่ได้แบบว่า 100%เนาะ
ยังไม่ 100%
อ่า
ใช่ครับอีกนิดเดียวครับ
อ๋ออยู่ในระหว่างกระบวนการ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มันมีเรื่องของธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องไหมคะ
ไม่มีครับ
อย่างมือที่สามอะค่ะเขาก็ทิ้งอะไรหลายอย่างไว้ให้รู้สึกว่าเอ้ยมันมีเรื่องที่มือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ไม่มีเลย มือที่สาม
เอาตอบแค่ในส่วนของอาร์ตี้
อาร์ตี้
เอาผม
ว่าแบบ
ด้วยความที่ผมไม่ได้อ่านผมเลยไม่รู้ว่าเขาเขียนอะไรบ้างซึ่งผมรู้สึกว่าเราออกมาแล้วเราไม่อยากรับรู้
ค่ะ
อะไรแล้วอะไรเงี้ยเรากำลังอยู่กับ เขาเรียกว่าตอนนั้นมันอยู่กับปัจจุบันซึ่งเรากำลังมีความสุขนะตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับใช่ครับมันและอีกอย่างหนึ่งผมมันช่วงคาบเกี่ยวด้วยระหว่างสิ้นปีข้ามปีมาปี65เพราะผมรู้สึกว่าพอมันข้ามมาปี65ปุ๊บปีใหม่แล้วอะไรใหม่ๆแล้วก็เริ่มใหม่เป็นคนใหม่ที่อยู่ในร่างเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องเนี้ยอ่ะมันใหญ่แต่ว่าครั้งหนึ่งคือมันเหมือนเราเคยรักกันอะไรอย่างเงี้ยเราแอบเสียดายเวลาที่ผ่านมาไหม
จริงๆหลาย บางคนก็บอกว่าสิ่งที่เจอมามัน ส่วนตัวอาจจะมองว่าไม่ใหญ่แต่หลายๆคนก็จะบอกว่าเจอใหญ่อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็มองว่า มันก็แล้วแต่มุมมองครับซึ่งถามว่ามันก็เป็นประสบการณ์
เราจะเข็ดเรื่องความรักไปเลยไหมคะ
ครับผมตอนนี้ณตอนนี้ยังพอก่อนครับ
อ่าเข็ดตอนนี้เข็ดเหรอตอนนี้เข็ดก่อน
ใช่ครับ อะไรนะครับ เข็ดก่อนครับใช่ครับ
จากเรื่องที่เกิดขึ้นนี่มันทำให้เราเหมือนแบบต้องมีกำแพงมีเกราะป้องกัน หัวใจเลยถึงขั้นนั้นไหมคะ
อืมผมมันพูดไม่ได้ว่า หัวใจเราเนี่ยมันเจ็บหรือมันไม่เจ็บหรือมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สิ่งอย่างที่บอกอย่างที่ได้มามันก็คือ ประสบการณ์เรื่องความรักในการใช้ชีวิตคู่ เพราะจริงๆแล้วมันก็มีทั้งดีและไม่ดีแต่พอสุดท้ายแล้ว ถ้ามันไปต่อไม่ได้มันก็คือไปไม่ได้ก็คือแค่นี้จริงๆใช่ครับ
ปัญหาใหญ่ที่ทำให้เราสองคนไปต่อกันไม่ได้อะค่ะมันเรื่องอะไรบอกได้ไหมคะ
ผมก็จำไม่ได้แล้วครับเพราะว่าวันเนี้ยเราเลือกที่จะเดินไปข้างหน้าแล้วอะไรเงี้ยพอเราก็ใช่ครับมันก็ทิ้งมันไปตั้งแต่ปี64แล้วอะไรเงี้ยครับเริ่มใหม่
คือพอเดินออกมาเราก็ทิ้งความรู้สึกตรงนั้นไปเลย
ใช่ครับผมเดินผมก็ยกตัวอย่างง่ายถ้าเราเดินเงี้ยเราไม่ได้หันหลังกลับไปมองครับเราเดินเราก็มุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยครับ
อ่ะเรา move on แสดงว่าตอนนี้เรา move on แล้วจากเรื่องของความรู้สึก
ใช่ครับใช่ครับ ทั้งหมดทั้งมวลทุกอย่างเลยครับใช่ก็กลายเป็นว่า ก็ได้กลับมาทำงานมากขึ้นได้ทำอะไรแปลกใหม่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีครับ
อย่างการจบความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยครับฝ่ายชายมักจะถูกมองว่าผิดเสมอ
อาร์ตี้มีอะไรจะพูดไหมคะ
<laughs> มันเรื่องของมุมมองอะครับเราไปห้ามความคิดเขาไม่ได้ก็ วันนี้ผิด ก็จะมองให้ผิดมันก็ผิดอยู่ดีอะครับผมก็เลยแบบว่า ความคิดคนเรามันไม่มันเราไปกำหนดไม่ได้ครับใช่ครับ
ห่างได้ไหมกี่ปีสำหรับคู่เราเนี่ยตั้งแต่คบหาจนกระทั่งแบบว่า
ที่ผ่านมาเหรอครับ
ใช่
โอ้ผมจำไม่ได้น่าจะประมาณ2-3 ปีประมาณนี้มั้งครับ
อ๋อก็คือระยะแต่งงานหรือคบหาตั้งแต่คบหาเลยไหม
น่าจะแต่งมั้งครับน่าจะประมาณนั้นนะครับ
อ๋อแต่งมาสองปีเท่านั้นใช่ไหมแต่ตอนคบหาเป็นแฟนล่ะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ มันคาบเกี่ยวกันนะครับมันก็จำไม่ได้จริงๆครับใช่ครับ
สามารถ
ขออนุญาตค่ะทุกวันนี้ยังเจอหรือได้พูดคุยกับทางฝ่ายนั้นบ้างไหม
อ๋อ ไม่ได้เจอไม่ได้คุยแล้วก็เราจะไม่เอ่ยถึงกันและกัน
และช่วงที่แบบว่าใกล้เคลียร์เรื่องหย่าเนี่ยจะมีการเจอกันค่ะคือการครั้งล่าสุดใช่ไหมที่จะเจอกัน
ใช่ สมัยนี้
หย่าออนไลน์
มันมีหลากหลายแบบที่ผมเคยได้ยินมานะครับใช่ใช่ใช่
อย่าไปคนละไปเจอคนละครั้งอย่างนี้เหรอ
คนละครั้ง
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ผมเคยมันมีหลายช้อยมากที่เขาบอกมาอะไรเงี้ยใช่ใช่
แสดงว่าโอกาสที่จะเจอกัน เราเลี่ยงที่จะเจอด้วยไหมคะเลี่ยงที่ไม่เจอดีกว่า
ผมว่ามันถึงนะมันผ่านมาแบบครึ่งปีแล้วอะครับก็ต่างคนต่าง
ค่ะ ใช้ชีวิตกันไป
ใช้แยกย้ายกันใช้ชีวิตของใครของมันดีกว่าเราก็มีความสุขในของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเลือกได้ของไม่เจอดีกว่าแต่ไม่ถึงขั้นแบบว่าตัดญาติขาดมิตร เลยเท่านั้นเลยหรือเปล่าคะ
ก็จะตอบยังไงให้มันดูดีก็เอาเป็นว่า ทุกวันนี้ ผมเดินเส้นทางของผม
อืม
ใช่ครับผม
โอเคครับ
แค่นั้นเองใช่ครับ
แสดงว่า
โอเคค่ะ
พี่ขอบคุณมาก
โอเคขอบคุณค่ะ
โอกาสที่จะเป็นเพื่อนกันมีมากน้อยแค่ไหนอะคะ มีไหม
อันนี้ยังไงนะครับ
โอกาสที่จะแบบคุยกันได้เป็น
จะกลับมาเป็นเพื่อน
โอ้
เพื่อนกันได้
ก็เราอย่างพี่ๆทุกคนเราก็เป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกันทุกคนนะครับผม
ค่อยว่ากัน
เป็น เพื่อน
อนาคตเออ
เออครับผม
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ